สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับการที่ผมอยู่หอนะครับอ่าก็คือตอนนี้ผมมาฝึกงานที่ร้านคอมเชียงใหม่ อ่าฮะ เออฝึกงานร้านคอมเชียงใหม่ถูกต้องนะครับ ก็มันเป็นร้านที่ อ่าเรียกว่า เป็นร้านแบบข้างทางเนาะแต่มีคุณภาพนะครับอ่าดีผมกล้าพูดได้เลยเพราะว่าผมนี่ทำคอมมาหลายเครื่องแล้วครับโอเค นะก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> โอ้ Jesus Christ อืม โอ้โห นอนตายกันหรือไงวะเนี่ยคือจริงๆตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ อ่ะผมมาตั้งแต่วันที่ อ่าสี่เมษายนนะครับมาอยู่ที่นี่สี่เมษายนตอนนี้ก็ วันที่เอ่อ ยี่สิบสี่เมษายนอ่านะครับยี่สิบวันพอดีนะครับก็ <laughs> ผ้าห่มไม่เคยพับ <laughs> อ่าอันนี้ก็ของเพื่อนนะครับนี่มีของเพื่อนด้วย อ่าอันนี้ก็คือโต๊ะของเพื่อนเนาะอันนี้ก็คืออ่าโต๊ะที่หอมีไว้ให้นะครับอ่านี่ อ่า <laughs> อ่าก็มันจะรกแต่มีระเบียบ คือคือแบบเข้าใจไหมรกแต่มีระเบียบเออแล้วอย่างเนี้ย อันนี้เป็นกล่องเสื้อผ้าผมสีเทาเนี่ยอันนี้ของเพื่อนนะสีน้ำเงิน อืม นี่ Jesus Christ โอ้โห อ่าในห้องก็จะมีส่วนของพัดลมหนึ่งตัว แล้วก็ทางด้านของแอร์นะครับแอร์หนึ่งตัว มาเรามาดูตรงนี้ดีกว่า <laughs> โอ้ Jesus Christ อื้อหือ อันนี้คือผม อันนี้ผมไม่ได้ซักมาสองวันก็คืออ่าตะกร้าเหมือนจะน้อยนะครับตะกร้าเหมือนจะเล็กไปเนาะก็คือใส่ผ้านิดๆหน่อยๆมันก็รู้สึกว่ามันจะเต็มละแต่ของเพื่อนนี่คือโอ้โห Jesus Christ ถามว่ามันสูงไหมดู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 ตะกร้ามันดิ ใหญ่อยู่หนา ก็มันใหญ่นะ <laughs> โอ้โหมันเนี่ยมันมันมันรู้สึกว่าเพิ่มมัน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 เพิ่มมาสองเท่า <laughs> โอ้ Jesus Christ อันนี้ของผมเป็นตะกร้าแบบเหมือนตะกร้าไปเดินตลาดอ่ะคือแบบเข้าใจไหม เนี่ยอันเล็กๆอ่ะเออเล็กๆนะ โอ้เกงนงเกงในปล่อยมันไว้นะครับก็อ่าส่วนของอะไรอีกอ่ะ นี่โต๊ะผมนะครับอ่ะ อันเนี้ยคือมันรกใช่ถูกต้องแต่มันมีระเบียบมันมีระเบียบของมันอย่างเช่น อ่ะ อ่ะดูตรงนี้แหละนะ สมมติว่าผมอยากจะ แคะหู ผมก็หยิบมา แล้วผมก็วางไว้ สมมติว่าผมต้องการที่จะใช้เทปกาว หยิบมา ใช้ใช้ใช้แล้วก็วางไว้ สมมติว่าผมต้องการจะใช้ไขควงฟึบ ขันนู่นนี่นั่น แล้วก็วางไว้ อ่า ไอ้ส่วน mouse pad เนี่ยก็ปล่อยๆไว้ก่อน ประมาณอย่างนี้นะ เออ คือตอนนี้ผมมี mouse สองตัวนะก็คือ ไอ้ mouse ตัวนี้เป็น mouse wireless ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นระบบชาร์จได้ด้วย นี่เห็นไหม นี่ อันนี้เป็น micro ยู เอส บี ชาร์จ ก็คือ mouse ไร้สาย อ่า ปกติอ่ะ มันจะใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนเนาะ อ่า แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือมีแบตอยู่ข้างในก็คือชาร์จได้เลยใช้ได้เป็น สิบ วันเลย ขอบอกไว้ก่อน แล้วตัวนี้ อ่า ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้มี rgb ด้วย <laughs> อ่า ไม่มี rgb เราไม่ซื้อ เห็นไหมนี่สีเขียว สีเขียว อ่า สีเขียวเป็นไปอะไรต่อ อืม ต้อง ต้องรอมันวน อ่า สีน้ำเงินนี่ แล้วสีม่วงนี่ โอ้โห แล้วก็จะกลับไปสีแดง อ่า อ่า สีขาว สีเหลือง อะไรพวกนี้ก่อน มันจะวนวนวนอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ เออ จริงๆมันมีสอง มันมีสองระดับนะก็คือ ของผมคือ ไอ้สวิตช์เนี่ยมันจะมีอยู่ อ่า สามระดับ ล่างสุดคือปิด อ่า ตรงกลางก็คือเปิด ก็คือเปิด เปิดใช้งานโดยที่ไม่มีไฟ rgb เนาะ ส่วนถ้าผมดันสุดปุ๊บอะ ไฟ ไฟมันจะออกนะ เดี๋ยวผมก็ปิดไว้ โอเค ก็เนี่ย โน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ถามว่าเล่นเกม ได้ เออ มันได้แหละ ram มันแปดเนาะ อ่า ผมก็ อ่า ซื้อ ram สิบหก เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามาใส่ เดี๋ยวจะเอามาใส่แล้วตอนนี้คือสั่งนะครับ ตอนนี้คือสั่งแล้วนะ คือผมเล่น Minecraft อะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมอะ แล้วผมลองกดอัดโดยใช้ action อะ มัน drop เหลือ สี่สิบอะ สี่สิบ สามสิบอะ คือแบบทำไมวะ ก็แล้วไอ้ Minecraft ผมไม่ได้ปรับสุดด้วยนะ ผมปรับต่ำสุด ต่ำสุด ยกเว้น ยกเว้นไอ้ตัวของช้างอะ ช้างของมันคือผมเอาไว้ระดับที่ หก ช้างหรือ แปด ช้างนี่แหละ นะ คือ คือจริงๆอะมันควรจะอัดได้เนาะ เออ แต่ว่า <laughs> มันอัดไม่ได้เฉยเลย ยิ่ง Apex นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ โอเคก็ อ่า เอาตัวของส่วนของ sound card มาด้วยนะ อ่า sound card มาด้วย ก็มีอะไรอีกอะ ไอ้ mouse ตัวนี้ก็เป็น mouse ของ ASUS นะ Zephyrus Fortis นะครับ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้โดน โดน โดนผมโมมาอีกทีนึง นี่ ตัวนี้โดนผมโมมาอีกทีนึงก็คือ ไอ้ตัวนี้ผมเอาไอ้ heatsink อ่ะ <laughs> เออ ผม ผมเอาไอ้เส้นไอ้ heatsink อ่ะมาติดนะครับ ลื่น มันลื่นเลยนะ นี่ จริงๆมันเป็นอลูมิเนียมของมันนั่นแหละ เป็นอลูมิเนียม heatsink แบบ heatsink แบบเป็นเส้นๆอ่ะ เออ แล้วผมก็มาตัดตัดตัดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะ อ่า มีอะไรอีกอะ ส่วนของด้านหลัง ไม่มีอะไรละ มีสบู่กับ เอ่อ หมูแผ่น หมูกรอบนะครับ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสสักเท่าไหร่เลย ว่างๆเดี๋ยวจะ ซื้อใหม่แม่งเลย นี่ อันนี้เอา figure ทันจิโร่กับเนซึโกะมาด้วยนะ เอามาดูนะครับ เอามา เอามาแบบ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรให้ดูก็ดูไอ้ figure ตัวนี้ไปนะ นี่ไมค์ไมค์ผมเอา มันเป็นไมค์แบบติดเสื้อ คือแบบเข้าใจไหม เป็นไมค์แบบติดเสื้อ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นไมค์แบบติดเสื้อ แต่ก็ถามว่าอัดได้ไหม อัดได้นะ นี่จริงๆผมจะเอาวางไว้อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ เวลาพอผมพูดอ่ะ ผมก็จะพูดอย่างนี้ พูดใส่ไมค์ตัวนี้ไป พูด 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 นะ คือตัวนี้ก็คือมัน มันต่อ เห็นไหม มัน ตัวนี้ก็ลงอีกสักนิดนึงนะ อันนี้อะแดปเตอร์ ช่างหัวมันเนี่ย อันนี้เป็นสายของมัน นี่ นี่เป็นสายของมันก็ต่อเข้า sound card ด้วยได้โดยตรงเลยเนาะ อ่า มีอะไรอีก สเก็ตบอร์ด อืม อืม อยากเป็นเด็กบอร์ดนะ คือจริงๆ จริงๆอ่ะ ผมเลิกดึกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นวันไหนนะครับ ต้องหาวันดีๆนะครับ อ่า หรือว่าวันหยุดนี่แหละนะ โอเค มีอะไรอีก อ่ะ เอาห้องน้ำบ้างดีกว่า อ่ะ ห้องน้ำ ปึ๊บ อืม นี่ ห้องน้ำ อ่ะ เริ่มจากหน้ากระจกเลยดีกว่า ฮัลโหล โอเค มีตรงนี้อ่างเนาะ มีโถส้วม มีอะไรอีก อ่า นี่นี่ อันนี้ signature มากๆเลยนะ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย อันนี้ของเพื่อน นี่ของเพื่อน ของเพื่อน ของเพื่อน เนี่ยไอ้สี่อันเนี้ยของเพื่อนหมดเลย อันนี้ของผม นี่ของผม อันนี้ก็คือ นี่ อันนี้แปรงสีฟันของผม แล้วอันนี้ก็คือผมทำไว้นะ ก็คือมันจะเป็นตัวเหมือนที่ล็อกอ่ะ นี่ก็ นี่ดังแป๊กเข้าไป อ่า อะโด อันนี้ก็คือ อืม เอามาใส่ยาสีฟัน อันนี้ใช้กาวสองหน้าที่มันเป็นแบบใสๆอ่ะ เหนียวๆเลยอ่ะ เออ มันก็ มันก็วางได้เว้ย เออ นี่แหละ อะโด แล้วมีอะไรอีก นี่ อันนี้คือ signature อีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็นแผ่นซีดีนะครับ เริ่มอย่างนี้ อ่า ก็คือ อ่า ผมจะ อ่า ใช้โฟมล้างหน้าตอนอาบน้ำอย่างเงี้ย แล้ว แล้ว แล้วปกติอ่ะ ที่บ้านผมอ่ะ มัน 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 มันจะเป็น เออ ห้อง ห้อง ห้องมันจะประมาณนี้นี่แหละ แต่ว่ามันจะมีกระจกตรงข้ามฝักบัวเลย ตรงนี้ก็คือ สมมติว่าถ้าเป็นบ้านผมอ่ะ มันจะมีกระจกอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ส่องในขณะที่ใช้โฟมเนาะ อันนี้ก็คือผมใช้แผ่นซีดีนะ เนี่ยตรงเนี้ย เออ แล้วก็สะท้อนหน้าตัวเอง แล้วก็ถูไปนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า ที่ขาดไม่ได้คือเก้าอี้ gaming นะ คือถ้ามันเป็นเก้าอี้แบบเนี้ย ถ้ามันเป็นเก้าอี้ไม้แบบเนี้ย คือผมจะปวดหลังกับปวดเอวเนาะ อ่า เวลาพออย่างเงี้ยเห็นไหม พอพอนั่งไปปุ๊บอ่ะมีหมอนรองคอด้วยมีหมอนรองเอวนะครับมีอ่าที่ไว้แขนนะที่พักแขน อืม ก็รู้สึกว่า ถามว่ามันใหญ่ไหมมันมันก็ค่อนข้างใหญ่อะประมาณนี้อะลองลองดูแล้วกันอะ เออแต่ว่าตอนแรกๆมารู้สึกว่ามันใหญ่มากเพราะว่าพื้นที่ระหว่างซ้ายกับขวาตัวนี้มันแคบเนาะก็คือถ้าเป็นไอ้บ้านผมมันจะเออมันจะกว้างนะมันจะกว้าง โอเคมีอะไรอีกอ่ะไปดูหลังดีกว่านะ เออ เออนี่ ด้านหลัง นะครับนี่ อือหือ ไอมันมีเหล็กไอ้นี้ด้วยอะไอที่เป็นเส้นๆเนี่ยเออมันมันก็เอาไว้ตากผ้าตากอะไรได้เนาะ เออ เนี่ยอันนี้มีมีคานด้วยนะครับอันนี้มันเป็นคานเหล็กอันนี้คือคือคนเก่าเขาไม่เอาออกนะ <laughs> ไม่ได้เอาออกก็ปล่อยไว้นะครับก็เราก็ขอใช้เลยละกันนะ นี่โอเคก็ไม่มีอะไรมากกับข้าวกับข้าวก็ทำตรงนี้แหละนะ เออมีข้าวมีมาม่ามีกระทะไฟฟ้า เออ มีอะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าไอไอ สีฟ้าเนี่ยไอน้ำสีฟ้าเนี่ยเป็นน้ำยาซักผ้า นะ อืม อันนี้ใช้มาเนี่ย รู้สึกว่าจะซักประมาณอยู่ เอ่อสิบกว่าครั้งเองมั้ง ไม่ถึงสิบครั้งด้วยซ้ำอ่ะ มันลดไปน้อยมากเลยนะ เออโอเคก็นะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะ ก็จริงๆผมมาอยู่ตรงเนี้ยหกเดือนนะ เออก็ไอเกมที่จะแคสเนี่ยก็ อาจจะเป็นเกมเบาๆ นะ ก็คือเสียงดังไม่ได้นะ <laughs> เสียงดังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกมอินดี้หรือเกมแบบเออพูดพูดแบบทั่วไปนะ โอเคหรืออาจจะมีเล่นเกมกับเพื่อนบ้างก็มีนะก็ต้องรอดูสถานการณ์ ต่อไปนะโอเคก็ประมาณนี้ <laughs> โอเคก็ตอนนี้ก็จะได้เวลา ไปฝึกงานละนะครับจริงๆมันห่างกันประมาณสองโลนะ ประมาณสองโล ก็ขี่รถไปแง้นๆไปนะก็โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับ การ ให้มาดูนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะ อันนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือเออจะบอกว่าอย่างไอ ไออันเนี้ย อ่ามันเป็น ที่รองโน้ตบุ๊กซึ่งมันมีพัดลมด้วยใช่แต่ของผมอ่ะไม่ <laughs> ไม่นะ ปึ๊บปิดไปก่อนปึ๊บ นี่ ปึ๊บนี่ผมมีแค่ไม้ นะครับนี่ ผมมีแค่ไม้เอาวางไว้ปึ๊บ มันก็จะสูง เห็นไหม มันก็มาลองได้ก็คือไอตัวนี้เนี่ยมันจะดูดอากาศจากข้างล่างแล้วปล่อยออกทางข้างบน เอ้ยปล่อยออกทางข้างหลังสิใช่ไหมตัวนี้อันนี้ตัวของ ASUS อ่า Strix จี สิบห้า นะก็ไอตัวนี้มันจะมี ช่องไว้ระบายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ระบายฝุ่น อ่าระบายฝุ่น ก็คือไอ้ตรงนี้คือจะเป็น อ่าเป็นเขาเรียกว่าฟินนะครับฟินฟิน heatsink ปึ๊บมันก็จะไอ้นี่ระบายความร้อน ส่วนไอ้ช่องใหญ่ๆเนี่ยมันจะเอาไว้ระบายพวกฝุ่น นะครับพวกระบายพวกฝุ่นก็คือมันจะ มันจะไม่ไปเกาะไอ้ตรงไอ้ไอ้ฟิน heatsink นะก็ เออ นี่ มันก็จะ ระบายความร้อนได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ต้องเอาไปที่ร้านด้วยนะเอาไปที่ร้านด้วย ก็โอเคไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับ พวกนี้นะ แต่ว่ามันจะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมอ่ะก็ไม่มีอ่ะข้าวก็ซื้อมาก็นะ สมมติว่าเราซื้อหมูทอด สมมุติว่าเราซื้อหมูทอดมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาข้าวในนี้เอามาหุงแค่นั้นแหละให้กินแบบชิวๆสบายๆถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรจริงๆก็ เซเว่นอยู่ปากซอย <laughs> เซเว่นอยู่ปากซอยอีกทีนึงก็จบเลยนะอ่าครบครันทันเครื่องแกงนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์คนละครั้งได้แหละนะครับก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากละนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเยี่ย